เลิกคิดลุงตู่ได้แล้วพวกมึงมึงเลิกถึงลุงตู่มึงเลิกพูดลุงตู่ลุงตู่สักที ลุงตู่เป็นองคมนตรี จะมาหรือไม่มาฉันก็ไม่รู้หรอกแต่ประเด็นคือองคมนตรียุ่งกับการเมืองไม่ได้มึงจะดึงเข้ามาทำไม ให้เขาเป็นที่ปรึกษากษัตริย์อยู่อย่างนั้นน่ะก็ดีแล้วไม่ใช่เลย เออมึงจะมาได้ไงล่ะนั่นล่ะ จะเลิกคิดถึงลุงตู่ค่ะถึงแม้แต่จะคิดถึงมากมายเลิกคิดถึงลุงตู่ เลิกคิดถึงลุงตู่ฮ่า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  คิดถึงลุงตู่ฮ่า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  คิดถึงลุงตู่ฮ่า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  ก็มันคิดถึง ลุงตู่ เลิกคิดถึงค่ะหมดเวลาแล้ว เขาอยู่ในที่ที่เขาต้องทำหน้าที่ซึ่งหน้าที่นั้นใหญ่หลวงกว่ามาก เพราะฉะนั้นหน้าที่บริหารประเทศชาติบ้านเมืองแล้วให้พวกมึงมานั่งด่ากันก็คือหน้าที่นายกรัฐมนตรีก็ให้คนอื่นมาเป็นมึงจะได้ด่ากันได้ แล้วนี่ถ้าเกิดลุงตู่กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรี มึงคิดว่าไอ้พวกกุ๊กไก่ ไอ้พวกกุ๊กไก่จะด่านายกรัฐมนตรีได้ไหมล่ะ มันก็จะไม่กล้าด่าไง <laughs> โอ้ทำไมล่ะ ก็ท่านเป็นองคมนตรีแม้จะลาออกจากองคมนตรีแล้วมาเป็นนายกรัฐมนตรีของพวกมึงแล้วพวกมึงจะกล้าด่าไหมมึงลองคิดดู เอามึงคิดลองมึงลองคิดสิเอาหัวสมองคิดว่ามึงจะกล้าด่าไหมมึงจะกล้าวิจารณ์นายกรัฐมนตรีไหมมึงลองคิด เป็นกูคนหนึ่งแล้วกูไม่กล้านะ โอเค ตามนั้นล่ะ อืม เลือกตั้งรอบหน้าเท้งจะ fever เหมือนพิธาป่ะ โอ้ยมึงจะ มึงจะมาถามอะไรกูตอนนี้ล่ะแหม รอให้มันเกิดการเลือกตั้งก่อนปีเจ็ดหนึ่งไม่ใช่ตอนนี้ นั่นแหละปีเจ็ดหนึ่งมีการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นมึงต้องไม่ต้องถามตอนนี้หรอกมึงอยู่ให้มึงอยู่ให้ถึงก็แล้วกัน ทำไมล่ะอุ้ยบางคนเขาก็ไม่ได้แก่ตุยนะบางคนก็เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ตุยเพราะฉะนั้นมึงอยู่ให้ถึงเลือกตั้งก็แล้วกันมึงอย่าเพิ่งฝันในเวลานี้ แล้วทีนี้มึงดูหน้าไอ้เท้งซะก่อนทำไมล่ะหน้าจะกับช้อนยังไงหน้าจะกับ หน้าจะกระช้อน หน้าหักอย่างกระช้อนขนาดนั้นมึงคิดว่าจะ fever เหมือนพิธาไหมล่ะอีพิธามันหนุ่มคลีโอแล้วอีเท้งนี่มันหนุ่มอะไรก่อน อีพิธามันหนุ่มคลีโอ นะสาวๆก็ต้องกรี๊ดแม่ยกก็ต้องกา มันก็อาลาลาลาอาลาลาลาแต่อีเท้งนี่มึงดูสิหน้าอย่างกับปากล่ะ ป้าคืออะไรป้าคือทัพพีอ่ะหน้าแม่งเหมือนทัพพีขนาดนั้นมึงคิดว่ามึงจะ fever ไหมเล่ามันก็มึงก็คิดสิคิดมึงไม่ต้องถามดรมาริกาก็ได้มึงคิด เขาอาจจะเก่งเขาอาจจะฉลาดเขาอาจจะเฉลียวนะจนป่านนี้แล้วเนี่ย อภิปรายไปแม่งโชว์ฝีปากโชว์น้ำลายกันจนป่านนี้เนี่ยอีเท้งยังไม่ได้ให้สสของมันเนี่ยเอาเรื่องไปร้องปปชเพื่อที่จะมีการถอดถอนนายกรัฐมนตรีจากการกระทำความผิดไม่ว่าจะเป็นตั๋ว พี เอ็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การอภิปรายผียายเนื่อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ดินวัดที่ดินอันพาย มันอภิปรายกันไปน้ำลายแตกฟองจนป่านนี้พรรคกุ๊กไก่ยังไม่มีใครลงชื่อและไปฟ้องศาลฎีกาเพื่อถอดถอนนายกรัฐมนตรียังไม่มีใครไปถอดถอนนายกรัฐมนตรีในที่ประชุมในกปปชเลยอ่ะยังไม่มีใครไปถอดถอนอีตุ้งติ้งสดิ้งสีขี้หมาหมกเลยแปลว่าอะไร มึงโดนทักษิณแซ่อวยเหยียบตีนไหมไง มึงโดนทักษิณแซ่อวยเหยียบตีนไว้แล้วมึงก็โดนทักษิณแซ่อวย จุมาน้อยขึ้นดอย คุณหลอกดาวเขาหลอกมึงอะ มึงคิดว่ามึงจะได้ร่วมรัฐบาลกับอีตุ้งติ้งสดิ้งสีขี้หมาหมกไงจริงๆไม่ใช่ไม่มีทางเมื่อไหร่ก็ตามที่ทักษิณแซ่อวยร่วมรัฐบาลกับมึง เมื่อนั้นเนี่ยบรรลัยทั้งสองพรรค มึงก็รู้อยู่แล้วนี่ทำไมล่ะก็พรรคมึงมันล้มสถาบันสำคัญของชาติ ถ้าพวกมึงรวมกันเมื่อไหร่ส้นตีนกูรวมกันทันทีทำไมล่ะอืมกูก็คิดอยู่แล้วอีตัวพ่อไก่ตัวลูกอีพวกคายตะขาบใส่ปากกันเนี่ยกูรู้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วพวกมึงรับการคายตะขาบจากทักษิณแซ่อวยนั่นแหละ